สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในช่องซากิมิยู Channel อีกเช่นเคยนะคะ
นี่สภาพกล่องเอ้า เนี่ย
ทุกคนวันนี้ซึ่ง
ทุกคนนี่คือสภาพกล่อง
ที่แบบ ก็วันนี้ก็มาขออภัยนิดนึงนะคะ
สวยไหมเอ้า
เพราะว่า
ทุกคน
คือเมมพี่เต็มอะทุกคนแล้วไม่รู้ว่าจะไลฟ์เกมอะไรนะก็เลยแบบ
ไปแล้วนะคะ มาคลิป
ไม่ได้ไลฟ์เกมคือสรุป เดี๋ยวนะ วันนี้พี่นามิก็มีของมารีวิวด้วยนะคะ ทุกคนแต่ขอไปติดกิฟต์ก่อนแป๊บนึงเพื่อความให้เหมาะนะคะ
โอเค ก็คือกล่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย
ที่ไหนวะ นี่เอาเป็นกิฟต์นี้ดีกว่าไหมทุกคน <laughs> มันดูแบบ
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้
เฮ้ยไม่น่ามาติดนะเสียดาย
นี่ทุกคนเราอยากได้ตัวกระต่ายอยากได้ตัว
อ่ะมา ติดนิดนึง
ช้างอยากได้ตัวแกะแล้วก็อยากได้ตัวหมูและทีเนี้ยในอันดับแบบอันดับ 2 อ่ะคือติดอันดับแกะเนี่ยแล้วเราก็ได้แกะอ่ะ
ทุกคนสงสัยไหมคะว่าวันนี้พี่นามิจะมารีวิวอะไร
คือ
พี่นามิก็จะมารีวิวอาร์ทอยอะไรนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งทุกคนน่ะ
อยากได้ตัวกระต่ายอะอยากได้ตัวกระต่ายอยากได้ตัวกระต่ายอยากได้ตัวกระต่าย
ก็รู้จักอาร์ทอยนะคะว่าคำว่าอาร์ทอยมันแปลว่าอะไร ซึ่งอาร์ทอยมันแปลว่าแบบ กล่องสุ่มนะทุกคนแบบทุกคนเคยจุ่มกล่องสุ่มอะไรกันบ้างพิมพ์มาในคอมเมนต์พี่หน่อยนะ
ใช่ อยากได้ตัวกระต่ายด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรามานะ
ถ้าใครเนี่ยจุ่มกล่องสุ่ม
อย่าไปไหนกันนะ
เหมือนพี่เนี่ย
น้
คอมเมนต์มาบอกด้วยนะพี่จะได้รู้ว่าใครมี
อง อยากบอกว่าน้องคนนี้ชื่อน้องเบบี้ทรี
Baby Three เวอร์3 เป็นเพื่อนพี่บ้าง แล้ววันนี้ก็คือไม่ต้องบอกเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Baby Three V3 นะคะทุกคน นี่ทุกคนอันนี้คือแกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ๊ย
เช็คกันแล้วก็เอาถุงเก็บหมดแล้วนะทุกคนเนี่ยน้องน่ารัก มากดูดิคือตอนแรกอ่ะ
ตกไหมอย่าตกนะอย่าตกนะ
คือฉันไม่สบายเอ้ยนะทุกคนตอนแรกอ่ะ
อย่าตกนะอย่าตก
แม่เรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือตอนนั้นอ่ะประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะทุกคนคือพี่นามิอ่ะดู
อย่าตก
YouTube อยู่ข้างบนใช่ไหมแต่ คือห้องพี่อ่ะมันจะมีกล้องวงจรปิดที่แม่มาเรียกได้อ่ะพี่ก็เลยพอทีนี้แม่เรียกให้ลงมาข้างล่าง
เอ้า ทุ กค น
แต่ว่าพี่รู้แล้วว่าต้องเป็น Baby Three เวอร์3 เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน
คลิปมันตัดต่ออีกแล้วว่าคลิปมันตัดต่อ
ตอนนั้นแม่ให้ฉันนับเงินน่ะฉันประมาณ524 บาทเองแต่ว่าแม่ฉันยืมไปประมาณ
เฮ้ย
130ไงก็เลยประมาณ
นี่ค่ะ
600 กว่าอย่างนั้นน่ะ
นี่เบบี้ทีวีสา
เนี่ยก็คือแบบกล่องน้องน่ารักมากดูยังไงก็ไม่เหมือน
ดูดิกล่องน้องอะน่ารักมาก
Baby Three อะทุกคน เพราะว่าคำศัพท์น้องหายไปอะทุกคน ซึ่ง V1 อะเราไม่ได้
เฮ้ น้องพูดคำว่าเฮ้ด้วยเฮ้เฮ้
ซึ่ง V1 เราไม่ได้แบบ ไลฟ์นะทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมารีวิว
กล่องนี่ใหญ่มากใหญ่กว่าที่เราคิดอีกทุกคนมันแบบใหญ่จริงๆถ้างั้นเราก็จะมาดู
V1 นะแต่ถ้าถามว่า V2 ไปไหนไม่มีจ้ะไม่ได้ซื้อ V2 นี่เพราะว่าฉันอยากได้นะแต่น้องฉันไม่ได้อยากได้แต่ว่าก็ต้องซื้ออ่ะมาดูตัวอย่าง
เนี่ยทุกคนเนี่ย แบบน้องเนี่ยน่ารักมาก
กันหน่อยค่ะทุกคนก็จะมีแบบว่า
น้องหมุนรอบตัวน้องหมุนรอบตัวหมุนรอบตัวหมุนรอบ
นี่นะอันนี้ เดี๋ยวพี่นามิขอแบบตรงนี้ก็จะเป็นแบบน้องสุนัข อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ
นี่คือตาที่เราอยากได้แล้วนะคะเพราะว่า V1 เนี่ยเราก็มีตากี้แล้วนะคะ
ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ซูมหน่อยเพราะว่าแบบอาจจะอ้าวไม่สามารถซูมได้หรอ นี่นะทุกคนอ่ะงั้นก็จะตลกตลกกัน
กิโลเหล่มองเลยรู้ไหมให้ทาย
แบบนี้นะอ่ะอันแรกนะคะพี่นามิก็จะให้ทุกคนมาดูนะนี่ตัวแรก
ถ้าใครชอบเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งกลับมานะคะ
ก็จะเป็นน้องสุนัขจิ้งจอกนะคะทุกคนซึ่งบอกเลยว่า V1 กับ V3 เนี่ยแตกต่างกันมากเพราะว่า
ทุกคนมันจะเสียงดังหน่อย
ถ้าถามว่า V2 เนี่ยมีสุนัขจิ้งจอกไหมไม่มีนะคะมีแต่กระต่ายนะทีนี้น้องไดโนเสาร์ใครมี
เพราะว่าที่เราไลฟ์
V1 แล้วคิดถึงน้องไดโนเสาร์แบบนี้กันบ้าง แต่มันไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์อย่างเดียวนะทุกคนมีตัวเพิ่มเติมมาเยอะเลย ซึ่งตัวเพิ่มเติมนะคะก็จะมีประมาณ 2 ตัวค่ะ
คือ น้องนะคะเราชอบน้องตัวนี้นะคะ
ก็จะมีประมาณ 3 ตัวนะคะก็จะเป็นน้องตัวนี้
ชื่อ Baby Sheep นะคะ
นี่ที่พี่ได้ แต่พี่ได้เป็นตากิ้งนะคะ
ทุกคนเดี๋ยวเราไปแลกเดี๋ยวเราขอไปแลกไลฟ์
ตัวนี้พี่นินิวได้
นามิ
นะคะแล้วก็ secret เป็นแฮมสเตอร์
เดี๋ยว ขอแลกกันหน่อยได้ไหมขอแลกรีวิวหน่อยได้ไหม
อ่ะ อันนี้ขอเป็นตัวอย่างของพี่นินิวก่อนนะคะนี่พี่นินิวได้แกะตาร้องไห
นี่นะคะอันนี้ขอเป็นตัวอย่างของพี่นามิก่อนนะคะ
้
เอ๊ะ
นี่นะอันนี้ของพี่นินิวคือพี่นินิวอ่ะอยากได้ตาร้องไห้มัน
ของพี่นามิเนี่ยเขาเรียกเป็นตากิ้งนะทุกคน
เนิ่นนานแล้วนะทุกคน แต่ว่าคือพี่อ่ะ
คือของพี่นามิเนี่ยเขาได้ตัวนี้
ยังสงสัยว่า ทำไมแก้มของที่พี่ได้อ่ะมันเหมือนคนอารมณ์ตริ้วเลยอ่ะทุกคน อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
แล้วมันคือติดกับเราเลยตัวนี้
พี่ชอบ detail ตรงพุงพี่ของพี่นินิวนะเพราะว่ามันแบบสีชมพูน่ารักมาก
ติดกับเราเลย แต่เราอยากได้ตัวกระต่ายเฮ้ย
ส่วนตรงนี้อ่ะ
ตัวกระต่าย
ของในกล้องอ่ะมันอาจจะดูเป็นสีขาวนะทุกคนแต่ไม่ใช่นะคะมันเป็น
ตัวหมู ตัวช้างแล้วก็ ตัว นี่นะคะ
สีชมพูนะแล้วก็อันเนี้ย
ตัวแพะ เฮ้ย
ของพี่มันเป็นหนังแบบสีน้ำตาลนะโหเสียดาย
ตัวแกะ ตัวแกะตัวแกะ แล้วก็ตัว
ไปเลยมะ
secret เรารู้จักตัว
ซึ่ง
secret ตัวนี้นะตัว secret เนี่ยมันจะคล้ายๆลาบูบูนะคะเพราะมันจะเป็น
บอกเลยนะคะว่าหางน้องเนี่ยน่ารักมากแต่พี่อยากได้ตัวกระต่าย แต่ได้ตัวนี้แต่พี่ก็อยากได้
สีน้ำตาลเข้ม
ทุกตัวเหมือนกันค่ะทุกคนแต่ว่า
แต่มันจะเป็นเจ้าหนูแฮมสเตอร์นะคะ มันเป็นตาร้องไห้
มันมีตัวหายไปด้วยนะทุกคน
นี่แค่ไม่
ทุกคนรู้ไหมอะไรหายไป
นี่คือตัวอย่างนะคะของตัวอะไรไม่รู้
น้องหมาหายไปทุกคน ทุกคนเคยแกะ Baby Three V1 แล้วได้น้องหมา
ก็คือตัวอย่างของตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
กันบ้างหรือเปล่าคือ
ก็คือตัวอย่างของตัวนี้นะคะตัวนี้ตัวนี้
บางทีอ่ะตอนแรกๆอ่ะมันก็อาจจะแยกไม่ออกนะว่าอันไหนคือน้องหมาอันไหนคือแพนด้าเพราะดูดิทุกคน
แต่ว่าในนี้เนี่ยมันเป็นตาร้องไห้นะคะ
มันเหมือนกันมากเลยอ่ะ
พี่นามิเป็นตากิ้ง
ดูจาก
เราแก้มของน้องเป็นติ้วโอเคโอเคโอเค
นี่นิวเอาของพี่มาคืน เอาไป
ฉันก็กำลังไลฟ์อยู่เหมือนกันอย่า
<laughs>
นี่เรากลับมาแล้วค่ะ
อันนี้พี่ได้ตัวนี้เลยนะคะแทนแทนแทนอ้าวเป็นด้านหลังเหรอเนี่ยโอ้โห3 2 1 ว้ายน้องน่ารักมาก
นี่น้อง น้อง Baby Sheep นะคะ
คือแบบดูกี่ครั้งก็ยังน่ารักอะทุกคนแต่พี่นี้เราไปเลือกตาอะไรวะเนี่ย
ใครจำชื่อไม่ได้เนี่ย เลยต้องจำเลยนะคะ Baby Sheep ที่เราตั้งชื่อให้ว่า Baby Sheep เนี่ยเพราะน้องคือ Baby แล้วน้องก็คือ
นี่ทุกคน
Sheep นะคะน้องก็คือแกะ เราเลยตั้งชื่อให้น้องชื่อว่า Baby Sheep
นี่ทุกคนน่ารัก มากเลยอะแต่แก้มน้องอะเหมือนคนอารมณ์ตริ้วเลยนะเนี่ย
ถ้าใครอยากให้มี
แต่ว่าคือแทนที่น้องเป็นตากิ้งอะน้องจะหน้าตาสดใสเหมือนแบบตากิ้งปกตินะแต่นางไม่ค่ะ
EP 2เนี่ย ก็ได้นะคะ แต่ว่าแบบ วันนี้อยากให้รีวิวเต็มยศจริงๆเพราะว่าเราเนี่ยแบบอยากได้มานานแล้ว
นางปากเหมือนกำลังเคี้ยวอะไรอยู่เลยแล้วสัญลักษณ์แบบนี้มันเหมือนตากิ้งอะ แล้วทุกคนสังเกตเห็นไหมเมื่อกี้ตอนที่พี่ให้ทุกคนดูอะของพี่นินิวอะมันก็ปากเหมือนกันจมูกก็เหมือนแต่แก้มกับตาไม่เหมือนแล้วก็ตัวไม่เหมือนนะคะ
รถไง ไปทุกคน
แต่พี่ไม่รู้ว่านางเป็นอะไรกันแน่ทุกคนพ่อดูตรงนี้นะ
โอ๊ย
โอ้ยอย่าบังโลก ตรงเนี้ย
โอเค
มันจะเป็นเหมือนแบบกวางอะตากวางจมูกกวาง
ขอเช็คของก่อนว่าตัวเองสนใจไหม
แต่ข้างหลังหางน้องเหมือนกระรอกเลยอะแล้วที่สำคัญนี่ไม่เหมือนพี่นินิวนะ เพราะว่าพุงพี่เป็นสีขาวแล้วก็ป้ายตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะ
ก็คือน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ
แล้วตรงข้างหลังกล่องเนี่ยมันก็จะมีคู่มือแบบ
ก็คือตัวก่อนน้องคือแบบไม่ได้นอนเลยนะคะ
ส่วนถ้าการไปไหนอ่ะพี่รู้เลยว่าเป็นเบบี้ทรีนะตรงนี้ ถ้าใครอ่านออกก็บอกเลยนะคะ เอาไปแปลภาษากันนะ ถ้าอ่านไม่ออกอะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะโอ้ยไม่ใช่บ๊ายบายไม่ใช่บ๊ายบายไม่ใช่บ๊ายบายเลยอะไรไม่ใช่บ๊ายบาย
แต่ตรงนี้อ่ะมันอ่านว่า อันนี้นะคะมันอ่านว่าเบบี้ทรีนะ
อะไรนะ
แต่ว่ากล้องอ่ะมันกลับกันนะยังไม่รู้ว่ากล้องในกล้องมันกลับกันหรือว่ายังไงนะทุกคนแต่ว่า
ขอไปอวดหน้าผากก่อนนะ
แต่สามารถสแกน QR code ได้ไอ้ตรงนี้นะจ๊ะทุกคนเพื่อ
เดินต่อยหน่อย
ซื้อเพิ่มเติมนะคะ V1 V2 V3 ครบพี่
แก้มแบบหน้าผากน้องเหมือนกันเลยแต่ตาน้องไม่เหมือนกันแก้มน้องไม่เหมือนกันปากน้องเหมือนกัน
ตอนนี้พี่นามิรอ V4 อยู่นะ ถ้ามี V4 แล้วเนี่ยน้องๆสามารถมาบอกพี่ได้นะพี่อ่านทุกคอม
จมูกน้องเหมือนกัน
เมนต์เลยค่ะทุกคนแล้วก็สุดท้ายแบบไม่ท้ายสุด
นะคะเดี๋ยวโอเค เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะไม่ใช่นะคะทุกคน
ทุกคนอันนี้ตัวใหญ่กว่านะคะตัวเล็กกว่า
ก็คือน้องอันสุดท้ายเนี่ยที่พี่นามิจะมารีวิวนะก็คือตัวที่พี่นามิยังไม่ได้รีวิวไปนะคะ ทุกคนก็คือน้องกระต่ายน้องช้างแล้วก็น้องหมูค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยนะคะว่าสามตัวนี้เนี่ยก็น่ารักเหมือนกันค่ะพี่เคยเปิดกล่องสุ่มให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนพี่ได้แพนด้าด้วยนะ
เอ๋ กลับมาแล้ว ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ไปหากันได้นะคะแต่ว่าแม่เราไม่ยอมบอกราคาว่าน้องเท่าไหร่เนี่ย
แต่เป็นตาแก้วค่ะ อันนี้เป็นของ V1 ส่วนพี่บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ก็น่ารักเช่นกันนะคะใค รรู้ว่ามี V4 แล้วคอมเมนต์มาบอกได้เลย แต่อย่าลืมนะคะทุกคนสีหน้ากล่องถ้าใครได้ตัวนี้มันอาจจะเป็นสีเหลืองนะคะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย โอเค จบแล้วจบแล้วจบแล้วจบการรีวิวแล้ว
แต่ถ้าใคร ได้สีชมพูก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้พี่นามิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ถ้ามี V4 อีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้นะ บ๊ายบาย